จ้าพี่น้องตรีฮักเกษตรค่ะคลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิงอ่าบักม่วงที่เฮาได้เสียบยอดไว้นะคะ พี่น้องก็จะมีอยู่ หลายกิ่งนำกันนะคะ ต้นแม่พันนี้จะเป็น แก้วขมิ้นนะคะ พี่น้องซึ่ง ต้นเดือนที่ผ่านมาก็คืออ่าช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็มีช่วงกลางปีใหม่ที่เฮาได้มีการเสียบยอดไว้นะคะ พี่น้องหลายกิ่งนำกันเกือบ สิบกว่ากิ่งอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันว่า แต่ละช่วงเวลาแต่ละยอดที่เฮาเสียบไว้เนี่ยผลมันจะเป็นแนวใดนะคะ พี่น้องติดหรือบ่ติด เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ ทีละยอดนะคะ อ่าให้เบิ่งยอดแรกนะคะ พี่น้องตัวนี้เป็นการ เสียบกิ่งตั้งแต่ช่วง อ่าช่วงหน้าฝนปลายฝนแน่นะคะ พี่น้องซึ่งยอดมันก็แตกออกมาเป็นการ เสียบแบบ แบบเฉือน เฉือนอ่า เขาเอิ้นหยังไงพี่น้อง ปานบวบวะ เนี่ยค่ะ คือเฉือนต้นตอแล้วก็เฉือนโตกิ่งพันธุ์ดีนะคะให้มันมาประกบกันนะคะพี่น้องเฉือนเฮ็ดเฮ็ดเป็นหลิมนะคะ แล้วก็มาประกบกันเนี่ยค่ะเนื้อเนื้อมันก็คือสมานกันดีแล้วนะคะพี่น้อง เนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์ปักใต้เบาปักใต้นะคะพี่น้อง อ่า อีกกิ่งหนึ่ง เป็น อาร์ ทู อี ทู ค่ะพี่น้อง อาร์ ทู อี ทู ตัวนี้เราเสียบไว้เมื่อเดือนวันที่สิบห้า สิบห้า มกราคมหกห้านะคะช่วงกลางเดือนกลางเดือนนี้เนาะ มื้อที่ถ่ายทำมื้อนี้ก็คือวันที่สามสิบมกราคมหกห้านะคะ เนี่ยมาเบิ่งยอดเพิ่นก็ยังเขียวอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ผ่านมาได้ครึ่งเดือนแล้วเนี่ยค่ะ เป็นยอดที่เป็นอ่ายอดดอกบัวตูมนะคะพี่น้องเนี่ย ก็พร้อมที่จะแตกตาแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยเบิ่งลักษณะยอดเพิ่นเนี่ยค่ะ อ่า ก็น่าจะโอเคน่าจะรอดเลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ นี่ อ่าถัดมา จริงๆแล้วกิ่งนี่ก็คือเป็นกิ่งที่เฮาทาบกิ่งเมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะคะพี่น้องนี่ ออกจากออกจากต้นแก้วขมิ้นนะคะพี่น้องเห็นบ่คะ ตรงเนี้ย มันจะเป็นกิ่งของโชคอนันต์นะคะพี่น้องโชคอนันต์เป็นกิ่งนี่ คือกิ่งนี่โชคอนันต์ล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง พอมันแตกกิ่งออกมาเนี่ยเราก็มาเสียบยอดเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะอีกสองสามสายพันธุ์นะคะ อ่า กิ่งต่อมาก็จะเป็น กุ้ยเฟยค่ะเฮ็ดมื้อเดียวกันเลยกับ อ่า อาร์ ทู อี ทู นะคะพี่น้องก็คือวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งหกห้านะคะ ที่นี่มาเบิ่งกันว่ากุ้ยเฟยนี่รู้สึกว่า อ่ากิ่งที่เฮาเอามาเสียบยอดนี่กิ่งมันบ่ค่อยบ่ค่อยงามบ่ค่อยดีปานใดนะคะ เพราะว่ามันเป็นกิ่งน้อยเนาะแต่ว่าเฮาก็อยาก ลองเอามาเสียบเบิ่งนะคะซึ่งเป็นกิ่ง ของอ่าไต้หวันนะคะ เนี่ย ลักษณะกิ่งเพิ่นก็ยังเขียวอยู่ค่ะพี่น้องอาจจะบ่ค่อยเห็นชัดเนาะ นะคะ ถือว่ายังเขียวอยู่แต่ว่ายอดเพิ่นนั่น อืมมันก็บ่ทันได้ออกปานใดเนี่ยค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าก็ยัง ยังมีโอกาสที่จะรอดอยู่นะคะ ทุกกิ่งที่เฮามาเสียบช่วงเนี่ย ช่วง ต้นเดือนมกรานี่คือกับกลางเดือนมกราก็คือเฮาใส่วิธี อ่าพันเว้นตาแตกนะคะ อ่ากิ่งต่อมาก็จะเป็นเบาปักไตคือกันค่ะพี่น้อง เป็นวิธี เสียบแบบฝานบวบคือกันนะคะก็คือ เฉือนริมทั้งสองด้านนะคะด้านต้นตอแล้วก็ด้านกิ่งพันธุ์กิ่งพันธุ์ดีแล้วก็มาประกบกันนะคะพี่น้องเนี่ย เห็นวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งหกห้านะคะ เบิ่งยอดเพิ่นติละค่ะพี่น้องนี่ ยอดเพิ่นเป็นยอดดอกบัวตูมนะคะยังเขียวสดอยู่นะคะโอกาสรอดก็ยัง สูงอยู่ค่ะพี่น้องนี่ นะคะ ยอดเพิ่นงามเลยล่ะค่ะ ต่อไป เป็น มะม่วงใหญ่ค่ะพี่น้อง มะม่วงแก้วแต่ว่าหน่วยมันใหญ่นะคะอ่าลักษณะมะม่วงแก้วนี่จะมีสองสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเนี่ยจะเป็นพันธุ์หน่วยใหญ่แล้วก็พันธุ์หน่วยบ่บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะคะพี่น้องจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือเขียนปีพศผิดเนาะ ก็คือเฮาเฮ็ดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกห้านะคะแต่ว่าเขียนปีพศผิดนะคะ เนี่ย โตกิ่งต้นแม่มันออกยอดมาเนี่ยเราต้องเด็ดออกด้วยค่ะพี่น้อง อ่าเด็ดออกเดี๋ยวมาเบิ่ง อ่าลักษณะเนี่ยมาเบิ่งลักษณะยอดนี่ เฮ็ดต้นเดือนค่ะ เนี่ยค่ะเห็นบ่คะ เฮาเว้นตาแตกไว้ ลมมันพัดเนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่คะ พร้อมที่จะแตกแล้วค่ะ ตาเพิ่น ลักษณะกิ่งก็ยังเขียวอยู่ค่ะพี่น้องนี่ อ่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกิ่งต่ออ่าสามฤดู ตัวนี้เขาก็เขียนปีพศผิดคือกันค่ะพี่น้องที่จริงมันต้องเป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกห้านะคะ ที่เขาเฮ็ดเนี่ย อ่ากิ่งนี้เป็นสามฤดูนะคะ กิ่งสามฤดูนี่ก็ พอดีต้นพันธุ์เพิ่นเหลือแค่ต้นเดียวนะคะ ในสวนเฮาเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ โทรมแห้งจะตายแล้วบ่ตายแล้วแล้วนะคะ พี่น้องเฮาก็อยาก อืม อยากมา อนุรักษ์ไว้เนาะขยายพันธุ์เพิ่มไว้นะคะพี่น้องเฮาก็มาใส่วิธีการเสียบข้างนะคะต้นเนี่ยอ่ากิ่งนี่นะคะ เนี่ยค่ะรอยเพิ่น เนี่ยมาเบิ่งตาเพิ่นค่ะพี่น้องเนี่ยเฮาก็เว้นตาแตกไว้เห็นบ่คะ เนี่ยแล้วก็ด้านบน พร้อมที่จะแตกเลยค่ะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เฮ็ดตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ เนี่ย เดือนหนึ่งพอดีนะคะ พี่น้อง วันที่หนึ่งมื้อนี้วันที่สามสิบเนาะสามสิบมกรา นะคะ ก็ถือว่าโอกาสรอดก็ยังมีสูงค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะคะ พี่น้องนี่ อ่าไปเบิ่งกิ่งต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะเฮามาเบิ่งลักษณะยอดกิ่งเพิ่น วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกห้าน้ำดอกไม้นะคะเป็นน้ำดอกไม้สีเขียวนะคะบ่แม่นน้ำดอกไม้สีทองเบิ่งลักษณะยอดเพิ่นที่ละพี่น้องเนี่ย อ่าอีกบ่น่าจะเกินสี่ห้ามื้อนะคะ รับรองแตกยอดออกมาแน่นอนเนี่ยค่ะ เบิ่งยอดเพิ่นติละค่ะ เบิ่งลักษณะเฮาพันกิ่งเนาะตรงใดที่มันมีตาเฮาก็จะเว้นทุกอ่าทุกตานะคะ พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยหนึ่ง สองด้านบนแล้วก็สาม อ่าตรงจอมยอดเพิ่นเนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ย สวยงามเลยล่ะค่ะ ถ้ามันแตกนี่ก็คือออกมางามเลยล่ะค่ะเพราะว่า ยอดเพิ่นค่อนข้างจะสมบูรณ์แน่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกิ่งต่อไปนะคะ อ่าต่อมาก็จะเป็น อาร์ ทู อี ทู อีกกิ่งหนึ่งคือในต้นนี้เราอาจจะใส่ อาร์ ทู อี ทู หรือว่าอ่าน้ำดอกไม้สองกิ่ง ก็ได้คือ เป็นหยังเราจั่งใส่สองกิ่งก็คือหนึ่ง เราเก็บกิ่งมันมาแล้วบางที่นั้นบางกิ่งมันอาจจะ บ่ประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะคืออาจจะตายอาจจะเหี่ยว อาจจะบ่ติดนะคะพี่น้องเราก็เลย ในต้นหนึ่งอาจจะเสียบยอดไว้จัก สองกิ่งนะคะแต่ละสายพันธุ์นะคะพี่น้องนี่ อาร์ ทู อี ทู เฮ็ดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกห้านะคะ เนี่ยมาเบิ่งลักษณะกิ่งเพิ่นณตอนนี้ นี่เป็นการเสียบคางค่ะพี่น้องตัวนี้ เป็นจั่งใดคะ ออกมาสวยงามเลยเว้นตาแตกไว้คือกันค่ะนี่ อ่ะ อีกบ่เกินสี่ห้ามื้อนี้ออกมาเป็นใบแล้วค่ะพี่น้องนี่ คือเพิ่นเริ่มแตกยอดออกมาแล้วเนี่ยสวยงามเลยค่ะ อ่า โอเคค่ะ กับคลิปนี้พามาเบิงผลงานที่เฮาได้ อ่าเสียบยอดนะคะ เป็นมะม่วงแฟนซีเนาะในต้น ในต้นตอของ อ่ามะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ต้นตอ เนี่ยนะคะ พี่น้องต้นตอเพิ่นก็คือเป็น แก้วขมิ้นเนาะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดบกม่วงแฟนซีก็คือเฮาต้องการที่จะต้นเดียวนี่มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะพี่น้องเฮาก็เลยมาเสียบยอดนะคะณตอนนี้ ติดแล้วน่าจะ เกือบสิบ สิบกว่าสายพันธุ์อยู่นะคะบ่แม่นสิบกว่าสายพันธุ์สิบกว่ากิ่งนะคะที่ ที่ฮู้ว่ามันติดนะคะ พี่น้องรวมจากปีที่แล้วนะคะก็มีบางกิ่งที่ มันติดดอกออกผลแล้วเนาะอย่างเช่น เอ่อ พันธุ์ใดล่ะพี่น้อง โชคอนันต์นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นพัวแบบงามเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย แก้วขมิ้นนี่ก็จะมีเฮาก็จะเหลือไว้อยู่ค่ะพี่น้องหลายกิ่งอยู่ด้านบนนี่ก็มีนะคะ แต่ว่าที่เฮาเสียบยอดนี่คือเฮาเสียบแบบทรงพุ่มนะค่ะ ก็คือเสียบเอ่อ ตรงกิ่งที่มันออกด้านข้างนะคะ พี่น้องเพื่อที่กิ่งกระโดงด้านบนที่เป็นแก้วขมิ้นเฮาก็อาจจะตัดลงนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นมะม่วงที่ต้นเตี้ยนะคะ พี่น้อง ก็จะ ให้กิ่งอื่นมี แสงแดดนะคะ พี่น้องให้มันติดดอกออกผลในปีต่อๆไปนะคะพี่น้อง ก็ พามาเบิ่งผลงานเนาะจากที่เฮาเฮ็ดเมื่อต้นเดือนมกรานะคะ นี่กับ ปลายเดือนนะคะก็ครบหนึ่งเดือนพอดี แต่ว่าก็มีบางกิ่งเฮ็ดช่วงกลางเดือนมกรา ก็เบิ่งแล้วก็โอกาสที่จะติดนี่มีค่อนข้างจะสูงเลยล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ พี่น้องที่ มือใหม่ก็คิดว่าสามารถเฮ็ดได้นะคะ นี่นะคะ กะจบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ